ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
เอ่อผมผมชัยพัฒน์
ชัยพัฒน์นะครับอ่ะ
ชัยพัฒน์ครับสอบถามครับครับ
คุณชัยพัฒน์ เอาหนึ่งคำถามครับ
ครับถามเรื่องสุขภาพครับ
ครับ
ปีนี้ไม่ดีเลย
โอเคคุณชัยพัฒน์ครับผมฟังเสียงคุณเนี่ยนะเอ่อผมเห็น
ครับ
คือผมเห็นภาพนะในสมัยโบราณเกี่ยวเห็นเห็นเกี่ยวกับเหมือนคุณน่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเหมือนไปไปใส่ใส่ยาผงอะไรไม่รู้อะในอาหารฟังนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะมีผลกับเรื่องของเลือดคุณเรื่องของกระเพาะคุณเรื่องของเชื้อหรือต่างๆที่มันจะเป็นโรคความดันโรควูบโรคต่างๆได้นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมถามมาคุณชัยวัฒน์ว่าคุณอายุตอนนี้อายุเท่าไหร่ในปีนี้ในปีนี้เลย
เอ่อสี่สิบครับสองสาม
โอ้คุณชัยวัฒน์ฟังผมนะคือที่ผมบอกโอ้เนี่ยคือว่าผมให้ความรู้คุณด้วยเนอะนะครับสี่สิบเนี่ยสี่สิบตั้งแต่สามสิบเก้าแล้วผมให้สามสิบเก้าเลยตั้งแต่สามสิบเก้าเข้าสี่สิบเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับกรรม
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งถึงคุณไปรักษายังไงเนี่ยไปดูไงก็ไม่หายขาดมันดีขึ้นแต่เดี๋ยวแค่เดี๋ยวก็เป็นอีกเป็นอย่างที่ผมบอกไหม
ใช่ใช่ ครับครับเป็นครับ
ทีนี้ตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่อะสุขภาพเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างตามที่ผมบอกไปแล้วจากนั้นมีอะไรอีก
มีมีเรื่องเอ่อหมอนรองกระดูกแล้วก็โรคหัวใจ
อ่า
เต้นผิดจังหวะครับ
อ่าโอเค
ล่าล่าสุดล่าสุดก็เอ็นนิ้วขาดเอ็นนิ้วขาด
อืม โอเคนะครับพอเสียงของคุณเนี่ยหนึ่งอย่างที่เป็นเรื่องของหัวใจก็จากพิษอาหารจากเรื่องของที่เป็นกระดูกหนอนมองกระดูกเคลื่อนหรือนิ้วเอ็นนิ้วขาดเนอะนะครับ
ครับ
มาจากยุคที่เป็นกรุงศรีอยุธยาสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่สองในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินเหมือนคุณมีกรรมกับกับบริวารที่ขังไว้และกับผู้ต้องขังมีกรรมกับผู้ต้องขังนั่นเอง ที่ทำผิดเหมือนคุณเป็นตำรวจในในชาตินี้นึกออกไหมฮะที่มีหน้าที่ดูแลแล้วก็ขังคนแล้วก็จับจับคนนะฮะทรมานนะ
ครับ
นะในสมัยนั้นก็จะคือจับแบบแบบว่าไปลงอารมณ์อะ
ครับ
ทำให้
ครับ
ร่างกายของนักโทษเนี่ยต้องเจ็บปวด